สวัสดีครับแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับ ในประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า เอช ดี ครับเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้ก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรมั่งมีออุรุดร จะพบกับยอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทย ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เป็นทางฝั่งยอดอัจฉริยะสันติอุบลนะครับจะพบกับศิราชัยดาบชันกองปราบ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับเป็นทางฝั่งพฤหัสน้อยสอสมหมาย จะพบกับหนุ่มชีวัตไลซิ่งมวยไทย และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เป็นการพบกันระหว่างทวีชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะพบกับยอดวิทยาสนเหี่ยวบางแสนนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ฝากแฟนแมตช์มวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรมั่งมีกันก่อนครับ เพชรมั่งมีออุรุดรนะครับหรือปลายท่าช้างนักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร มวยจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรมั่งมีครับมีแพ้คะแนนให้กับแสนศึกสราชภูมินะครับที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะที่สี่ภูมิพยัคฆ์สราชภูมิที่อ้อมน้อย และก็หลังสุดนี้มาชนะที่สามศิษย์เอกวอเทคโนหลวงปู่สวงที่ ศึกจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อ พฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นยอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยหรือยอดคลาสสิก รถสวยจ่าเจ็ดหรือเจ้ารถดีนะครับนักชกวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดคลาสสิกครับมีแพ้น็อกที่สามให้กับจอมแก่นสอเดชพันธ์ที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรอาวุธกิ๊กพระรามเจ็ดที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับประเสริฐชัยปอประกิตยิมที่ตะวันนาเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก็ดูสะดุดสะดุดนะครับเจ้ายอดคลาสสิก คู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรมั่งมีนี่ก็เป็นประเภทครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นสองแข้งสองกาดเลยครับรายนี้มีลูกมีรับทักษะมวยดีระยะหลังก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมานะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้ายอดคลาสสิกนะครับรายนี้ก็เป็นประเภทมวยครบเครื่องเหมือนกันครับเดินได้ถอยเป็นวงนอกดักเตะดักแทงเข่าในไล่แขนแทงสู้ ยอดคลาสสิกนี่ก็หลักเหลี่ยมดูใช้ได้เลยครับรายนี้ต้นๆนี่ดูดีนะครับแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีไปปลายมียุบมีย่นช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดนะครับแพ้ตลอดแต่ก็แพ้พวกของดีนะครับแพ้พวกมวยมีเกรดมาทั้งนั้นยอดคลาสสิกก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับ คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างชูชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับคู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรมั่งมีนะครับรายนี้จังหวะมวยดีวงนอกเพลงแข้งเพชรมั่งมีนี่ซ้ายหน้าขวาหลังทำงานตลอดเลยนะครับแล้วเข่าในของเพชรมั่งมีแกก็มีจับมีขวางไกลๆก็มีศอกสลับนะครับเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีร่างกายและก็ฟอร์มชั่วโมงนี้ดูจะเข้าที่เข้าทางกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นคู่มวยชุดดาวรุ่งออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรมั่งมีออุรุดรมองว่าชนะเจ้ายอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านยอดอัจฉริยะกันก่อนครับยอดอัจฉริยะสันติอุบลนะครับหรือท็อปเฟอรี่ยิมหรือเจ้าก้องอุบลเดิมนะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร มวยจากพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดอัจฉริยะครับมีชนะคะแนนเจ้าเพชรดำช่างนายมวยไทยนะครับที่ศรีสะเกษ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าสไนเปอร์โกริตะมวยไทยที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเดชยริศสอเดชดำรงนะครับที่อ้อมน้อยเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นศิราชัยดาบชันกองปราบนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของศิราชัยครับมีชนะที่สามเพชรโชกุลลงในกีฬาขอนแก่นที่อ้อมน้อยจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเดชยริศสอเดชดำรงที่ช่องเจ็ดและก็หลังสุดนี้โชว์สวยครับชนะคะแนนเจ้าจงอังดำสิงห์มาวินที่ช่องเจ็ดเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กอีกหนึ่งคู่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับประเภทสดกับเก่าเลยครับเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งทางด้านยอดอัจฉริยะนะครับรายนี้เป็นมวยขวาเตะนำปล้ำตีบุกบู๊สู้ดีแล้วก็กระไรกาชนนะครับจุดเด่นยอดอัจฉริยะนี่เข่าในแข็งแกร่งนะครับจังหวะไล่แขนนี่มีจับมีขวางนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยรุ้นเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับรายนี้เป็นมวยที่ การายกาชนแล้วก็ดุดันนะครับเจ้ายอดอัจฉริยะแต่พอโดนอัดหนักๆก็มีชะงักมีคิดเยอะเหมือนกันนะครับร่างกายความสดรวมถึงความคล่องเนี่ยจะดูเป็นรองนะครับยอดอัจฉริยะก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สันติอุบลนะครับส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าศิราชัยรายนี้ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยดาวรุ่งเป็นมวยประเภทครบเครื่องเดินได้ถอยได้นะครับวงนอกก็ฝีมือส่วนเขาในก็ดูแข็งแกร่ง ศิราชัยนี่ทรงมวยดีครับอาวุธครบเครื่องต้นๆนี่จัดจ้านมากแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆอาการมวยมีแกว่งๆเหมือนกันนะครับศิราชัยนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอเดชพันธ์นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูศิลาชัยจะเหลื่อมๆดูจะได้รอยกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับสดจะบทเก่าหรือว่าเก่าจะเอาอยู่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมมองชอบทางฝั่งรุ่นน้องทางด้านศิลาชัยนะครับรายนี้นอกได้ในเหนียวแน่นนะแล้วศิลาชัยแกเป็นมวยที่อาวุธแรงหมัดศอกอันตรายนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ใจดีด้วยความพยายามสูงครับรายนี้จังหวะเข้าเบรกเข้าทำศิลาชัยแกก็ออกเป็นชุดเหมือนกันนะครับโดนต่อโดนน้องทีพี่ทีเสียดสียิ่งเยอะมากยกสภาพร่างกายดูว่าจะสดกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับมองไปที่เจ้าศิลาชัยดาบชันกองปราบดูว่าชนะเจ้ายอดอัจฉริยะสันติอุบลหรือท็อปไฟรี่ยิมนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการเป็นมวยเวทใหญ่นะครับชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เลยนะครับมาดูฝั่งทางด้านพฤหัสน้อยกันก่อนครับ พฤหัสน้อยสอสมหมายหรือ ที บี เอ็ม ยิมนะครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรจากสงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของพฤหัสน้อยครับรายนี้มี ชนะที่สามสิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่ราชดำเนิน จากนั้นไปชนะคะแนนเจ้าซูเปอร์เจ๋งเทเด็กเก้าสิบเก้าที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่ห้ายอดเพชรเพชรปมคุณมวยไทยที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่เจ้าพฤหัสน้อยเป็นมวยฟอร์มดีฟอร์มสดนะครับชนะมาตลอดส่วนคู่ชกวันนี้เป็นหนุ่มชีวัตอ่าไรซิ่งมวยไทยนะครับหรือเจ้าหนุ่มชีวัตเพชรปมคุณมวยไทยหรือเจ้าขุนสยามสิทธิ์สทนิกรหรือเจ้าแหวนเพชรเล็กตัวเดียวกันนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับผลงานฟอร์มหลังของหนุ่มชีวัตครับมีแพ้น็อกที่สองให้กับยอดวิทยาสอนเหี่ยวบางแสนที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะที่สามเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งที่ราชดำเนิน และก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่สามสิงห์อุบลวจักรวุฒิที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของหนุ่มชีวัตนี่ก็หนักไปทางสกอร์ต่ำนะครับจบสั้นตลอดยังไม่ครบยกครับคือไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกนะครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับซ้ายกับขวาสดกับเก่าอีกหนึ่งคู่นะครับมวยซ้ายเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ตรงฝั่งทางด้านพฤหัสน้อยครับรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักต่อยวงนอกฝีมือแล้วก็แข้งนี่ดูจะวางแม่นนะครับ ช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสดแรงขึ้นมานะครับเจ้าพฤหัสน้อยแต่พอโดนอัดโดนเบียดหนักๆนี่หัวจิตหัวใจบางครั้งก็มีรอยซึมเหมือนกันครับพฤหัสน้อยนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ ที เค ดี มวยไทยนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรี ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าหนุ่มชีวัตรรายนี้ก็เป็นรุ่นน้องครับเป็นมวยขวารูปร่างดีเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงลึกแทงเจ็บนะครับได้หนุ่มได้สดครับรายนี้รูปร่างโครงสร้างดีด้วยแต่ว่าหนุ่มชีวัตแกไม่ชอบของหนักของแรงนะครับโดนหนักๆโดนเจ็บๆนี่มีถอดใจนะครับหนุ่มชีวัตนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group คู่รองของรายการคู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่แล้วก็เป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวาสดกับเก่าครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นพี่อย่างเจ้า พฤหัสน้อยนะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายครับซ้ายยาวซ้ายยาวนี่สกัดแรงเลยครับแล้วแข้งดูจะวางแม่นแกออกเป็นลูกคู่ครับคือแกมีทั้งแข้งแล้วก็ทั้งหมัดนะครับแล้วเข่าในนี่มีจับมีล็อกด้วยอาวุธลับใกล้ๆเนี่ยมีหมัดมีศอกเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับแล้วช่วงหลังกำลัง top form กำลังมั่นใจครับมวยกำลังขาขึ้นนะครับช่วงนี้ดูว่าดีวันดีคืนนะครับเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีเนี่ยลูกหนักลูกแรงเนี่ยดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สามของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านพฤหัสน้อยสอสมหมายมองว่าชนะเจ้าหนุ่มชีวัตไรซิ่งมวยไทยนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านทวีชัยกันก่อนครับทวีชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือเจ้าชาติทวีนายยกจอยปราจีนนะครับนักชกวัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร มวยจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผลงานฟอร์มหลังของทวีชัยนะครับฟอร์มหลังนะครับในรูปแบบห้ายกเนี่ยก็มีชนะที่สามเก้ากรัดสอเทียนโพนะครับที่ราชดำเนินตั้งแต่ตุลาคมปีหกเจ็ด แล้วก็หลังจากนั้นหยุดหายห้ายกไปพักใหญ่ช่วงหลังไปเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบสามยกในรายการวันนะครับฟอร์มหลังเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับเพชรภูผาเอกปู่ยีนเมื่อพฤษภาคมหกแปดแล้วก็ครั้งหลังสุดนี้แพ้น็อกยกที่หนึ่งให้กับสันเพชรสอสละชีพเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ผลงานฟอร์มหลังในรายการวันนี้ดูสะดุดสะดุดนะครับไฟนี้ก็กลับมาห้ายกอีกครั้งส่วนคู่ชกวันนี้เป็นยอดวิทยาสอทเหี่ยวบางแสนนะครับหรือยอดวิทยาเพชรชมพูสิริลักษณ์มวยไทยตัวเดียวกันครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดวิทยานะครับมีชนะคะแนนเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ดที่อ้อมน้อย จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ดย้ำชัยอีกครั้งที่ช่องเจ็ด แล้วก็หลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับที่จังหวัดลพบุรีครับเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาสดกับเก่าอีกคู่นะครับหนุ่มนั่นมุนสดอยู่ทางฝั่งทางด้านทวีชัยหรือชาติทวีนะครับและนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างดีครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายเชิงดีแล้วก็ศอกอันตรายนะครับ ทวีชัยนี่ทักษะแล้วก็อาวุธมวยนี่ใช้ได้นะครับแล้วช่วงชกก็ดูจะได้เปรียบนะครับแล้วก็ดูจะได้หนุ่มได้สด แต่ระยะหลังนี่ฟอร์มสะดุดนะครับร่างกายแล้วก็ความมั่นใจนี่ดูจะ drop ลงไปนะครับหายจากห้ายกไปพักใหญ่ด้วยระบบหายใจการยืนระยะจะมีผลไหมก็ต้องมาดูกันนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยส่วนคู่ชกรุ่นพี่ยอดวิทยารายนี้ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเก่าเกมเตะต่อยนอกได้ในแข็งแกร่งอาวุธครบเครื่องคล่อง ก่อนนี้ผลงานฟอร์มของยอดวิทยานี่เป็นมวยฟอร์มดีฟอร์มสดนะครับชนะมาตลอดเพิ่งจะสะดุดแพ้ให้กับวานอนธมินครับลูกนิมิตในไฟล่าสุดนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ศรีรักมวยไทยที่อุดรธานีนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกของทั้งคู่เนี่ยดูว่าส่วนสูงทวีชัยหรือชาติทวีจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดวิทยานะครับรุ่นพี่ครับรายนี้เก่าเกมกระดูกดีประสบการณ์สูง ยอดวิทยาเดินได้ถอยเป็นนะครับแล้วก็ต้นๆเนี่ยหนักแรงด้วยมีลูกเตะขาต่อยหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องตัดลำตัวนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำยอดวิทยาหนึ่ง สอง สามนี่แกมาเป็นชุดเลยนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกลูกบูลูกสู้ลูกดุดันนี่ดูจะดูดีกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านยอดวิทยาสอทองเหี่ยวบางแสนมองว่าชนะเจ้าทวีชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับ เป็นชุดดาวรุ่งนะครับออกชอบทางฝั่งเพชรมั่งมีออุรุดรนะครับรายนี้ทักษะมวยดีนะครับเพลงแข้งนี่ดูจะวางแม่นนะครับซ้ายหน้าขวาหลังนี่สกัดแรงนะครับมองว่าชนะเจ้ายอดคลาสสิกไรซิ่งมวยไทยส่วนคู่ที่สองนี่ออกชอบไปทางฝั่งทางด้านศิราชัยดาบชันกองปราบนะครับรุ่นน้องครับดูได้หนุ่มได้สดนะครับสภาพร่างกายนี่ดูจะสดกว่าและอาวุธมวยก็ดูครบเครื่องคล่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในมองว่าชนะเจ้ายอดอัจฉริยะสันติอุบลหรือท็อปไฟรี่ยิมแล้วก็คู่รองของรายการเป็นมวยเวทใหญ่นะครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านพระน้อยสอสมหมายช่วงนี้กำลังท็อปฟอร์มกำลังมั่นใจครับร่างกายดีฟอร์มสดคิดได้ทำได้และอาวุธมวยก็ดูจะหนักแรงด้วยและนี่สายจัดจ้านครับมองว่าชนะเจ้าหนุ่มชีวัตไลซิ่งมวยไทย และคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านยอดวิทยาสอดทยมบางแสนนะครับรุ่นพี่เดินเตะเดินต่อยนะครับรายนี้บุกบูสู้ดีเข่าในแข็งแกร่งวงนอกก็หนักแรงครับหมัดศอกอันตรายจังหวะเข้าทำนี่ก็รัวเป็นชุดเลยนะครับมองว่าชนะเจ้าทวีชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหน แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ